คนอื่นอาจมองว่าฉันและเธอไม่ควรคู่ แต่ฉันไม่รู้เราต้องฟังใครเขาไปทำไม เราอาจต่างกัน ห่างกันแค่เพียงช่วงวัย ก็แล้วไง ถ้าใจยังต้องการ ไม่ว่าเธอจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่สนใจ รู้เพียงแต่ใจเธอควรเป็นของฉัน บทสุดท้ายจะเป็นยังไง ต้องแลกอะไรก็ตาม ฉันพร้อมจะทำ แค่เพียงให้ได้เธอ ฉันพร้อมจะทำ ทำตามหัวใจตัวเอง
เป็นไงอะเรา เห็นนั่งรออยู่ตรงนี้หลายวันแล้วนะ รอใครเหรอ อืม ดูท่าทางหิวนะเนี่ย นี่วันนี้มีของกินมาฝากด้วย อ่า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 จะกินใช่ไหม อยากกินนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง ไม่เชื่องเว้ย อ่ะ อืมหืมท่าทางจะหิวใหญ่เลย กินอีกไหมกินอีกไหมกินอีกไหม กินอีกนั่งลงก่อนเร็ว บอกให้นั่งเร็ว จะนั่งไม่นั่ง อืมดีมากอืม
เอ้าเจ้ามะลิ กินข้าวเช้าไม่ชวนเลย
เออ ผมขอโทษจริงๆนะครับผมไม่รู้ว่าหมาตัวนี้มีเจ้าของแล้วก็เลย เผลอให้อาหารมันไปนิดนึงแล้วอ่ะไม่เป็นไรใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ไม่ไม่ใช่ก็แค่เอาข้าวเช้ามาให้กินทุกวันเฉยๆน่ะเพราะเห็นแล้วมันน่าสงสารน่ะ เจ้าของก็ไปต่างจังหวัดกว่าจะกลับ เป็นไงบ้าง อร่อยเปล่า อืมยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะที่เอาข้าวมาให้เจ้ามะลิน่ะ
มะลิ นั่นชื่อของมันเหรอฮะ
อืมใช่ ก็วันหลังถ้าพี่ว่างอ่ะเอาข้าวมาให้เจ้ามะลิได้นะ แต่ว่าอย่าให้เยอะล่ะเดี๋ยวมันจะลืมหนู
<laughs> ครับ
นาฬิกาพี่มีนาฬิกาไหม
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวเจอกันวันหลังนะพี่เดี๋ยวหนูต้องรีบไปเรียนว่าจะไปเซเว่น เดี๋ยวเดี๋ยวเจอวันหลังนะพี่
อะไรของเขาวะ ว่าไงอะเราอะ ไปละพรุ่งนี้เจอกัน
พี่ จะไม่ทักกันหน่อยเหรอ
จะให้ทักว่าอะไรอ่ะเราเรายังไม่ได้รู้จักกันเลยนะ
หนูชื่อปุ้ยนะ รู้จักกันแล้วอ่ะคราวหลังก็ทักกันด้วยแหละ
เออ
แล้ว พี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เหรอ
อืม
พี่เพลงครับ
โอเค เอ้าพี่ จะไปไหนอ่ะ
อ๋อปุ้ยพี่ว่าจะไปทางนู้นอ่ะ ทำไมเหรอ
เออ ไปเป็นเพื่อนหน่อยสิ
อ๋อแล้วเราจะไปไหนล่ะ
อืม เอาจริงๆนะ ปุ้ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่น่ะก็เลยอยากจะเดินสำรวจรอบๆดูอ่ะ เหมือนนะผจญภัยไง
อืม อืมเล่นเป็นนักผจญภัยเราก็เลยอยากให้พี่เดินไปเป็นเพื่อนว่างั้น
ใช่
อืม ถ้างั้นถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะไปไหนอะนะตอนเนี้ยพี่กำลังจะไปดูหนังอยู่ ปุ้ยไปด้วยกันไหม
อืมไม่อ่ะ พี่หนูอยากไปที่นี่อ่ะ
เทศกาลสัตว์เลี้ยงอะเหรอ
อืม พรุ่งนี้นะ สัญญานะพี่
เออ
สัญญาสิ
เออเออเออ
เอาพี่เร็วสิ
เออ เป็นไงล่ะ ยิ้มล่าทั้งวันเลยนะ สมใจอยากแล้วนี่ได้ไปงานเทศกาลสัตว์เลี้ยงเนี่ย
อืม
พี่ว่านะ ถ้าเกิดปุ้ยชอบสัตว์เลี้ยงขนาดเนี้ยทำไมไม่ลองเลี้ยงสัตว์สักตัวหนึ่งล่ะ
อืมไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อืม คือที่บ้านปุ้ยน่ะ เขาต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยไง
อืม
แล้วปุ้ยกลัวมันจะเครียดเพราะไม่คุ้นที่ พี่เพลงมาลีน่ะมันชอบกินไข่เจียวมากเลย
หรอ
มันชอบกินไข่เจียวเหมือนปุ้ยเลยนะนี่ไง
อ๋อที่ซื้อมาก็เพราะว่าอย่างนี้นี่เอง
ใช่
อืมน่า
มาลี ไข่เจียวหอมๆมาแล้ว ไข่เจียวของโปรด ของมาลีไง ใจเย็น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  อร่อยเปล่ากินอีกกินอีก
นี่ปุ้ย ถึงเธอจะบอกว่าไม่ชอบเลี้ยงสัตว์ก็จริงอะนะ แต่ที่ทำอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างกันเลยนะ อย่างน้อยๆอ่ะเธอก็ควรทำให้เจ้าของมันเห็นว่าเธอเองอ่ะ ก็มีส่วนในการเลี้ยงเจ้ามะลิมันเหมือนกัน นี่ อีกอย่างหนึ่งนะ มันจะได้ไม่โดนใครจับไปด้วยไง ปลอกคอไงใส่ให้มันสิ
มะลิ เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันแล้วนะมะลิ
อยากบอกว่าเราอะ ไปเรียนมหาลัยโรงเรียนปอตรี แต่ชุดพิธีการของเขาอะคือชุดพิธีการเป็นเป็นชุดพิธีการของมต้น
ใช่ใช่
เครียดมาก
ที่แต่มันน่ารักดีนะใส่
ใช่
ไงพี่เพลง จีบสาวเหรอมานั่งเพ้ออยู่เนี่ย
อ้าวพีท นี่จะไปไหนอ่ะ
พาเซลล่าไปดูหนังอะ วันนี้กลับดึกนะไม่ต้องรอ พี่เพลง ถ้าคิดจะจีบสาวอะ ไม่อยากจะยุ่งหรอกนะ แต่อย่าลืมรักแรกของตัวเองก็พอ
รักแรกเหรอ
ใช่ รักแรก ที่พี่แกเขาเคยทำให้เจ็บช้ำ เมื่อสิบปีที่แล้วไง ที่จริงก็ไม่อยากจะพูดถึงหรอกนะ มันรกสมอง ไปกันเถอะ
นี่นายดูไม่รักพี่ชายของนายเลยนะ
เออนี่ปุ้ย
อืม
ระหว่าง ทะเลกับภูเขาปุ้ยชอบอะไรมากกว่ากันเหรอ
อืม จริงๆแล้วปุ้ยก็ชอบทะเลนะ แต่ อีกหน่อยอาจจะชอบภูเขาก็ได้
อืม ถ้าอย่างนั้นน่ะ วันหลังเราไปเที่ยวทะเลกันดีไหม คือ ถ้าไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรไม่เห็นต้องทำหน้าเครียดขนาดนั้นเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ปุ้ยแค่คิดว่าไม่รู้ปุ้ยจะมีเวลาหรือเปล่าอ่ะ ก็ต้องคิดดูอีกทีนึงอ่ะ
นี่ปุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนี้ดูไม่ค่อยสดใสร่าเริงเหมือนแต่ก่อนเลย ปุ้ย ปุ้ย
เออ อะไรพี่เพลงไม่ต้องเสียงดังด้วยอ่ะ
ปุ้ยนั่นแหละเป็นอะไร
เปล่า เปล่าปุ้ยไม่ปุ้ยไม่เป็นไร ปุ้ยขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
ความจริงที่เราต้องยอมรับมัน ความจริงที่ฉันและเธอห่างกันเกินไป ด้วยเหตุและผลที่ถูกตัดสินโดยใครๆเพราะวัยของเรามันต่างกัน
มาหาใครล่ะ
เอ่อขอโทษนะพี่ ผมเห็นป้ายเช่าบ้านหลังนี้ คือเจ้าของบ้านเขาหายไปไหนกันหมดแล้วครับ
เขาย้ายออกไปสักพักนึงแล้วล่ะ ก็ไม่ได้บอกนะว่าไปไหน ข้าวของก็ไม่ได้ขนไป
แล้ว คนชื่อปุ้ยที่อยู่บ้านหลังนี้ด้วยเหรอครับ
เออ เราเป็นเพื่อนปุ้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม เขาบอกว่าถ้ามีใครมาถามมาเขาให้เอากล่องใบนี้ให้ เราไปก่อนนะพอดีมีธุระ
ไม่ว่าเธอจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่สนใจ รู้เพียงแต่ใจเธอควรเป็นของฉัน บทสุดท้ายจะเป็นยังไง ต้องแลกอะไรก็ตามฉันพร้อมจะทำแค่เพียงให้ได้เธอ
หนูปุ้ยเหรอ ก็เป็นเด็กน่ารักนะ หนูปุ้ยเขาพักอยู่กับพี่ชายเขาสองคน ส่วนพ่อแม่ก็อยู่ต่างจังหวัด หนูปุ้ยเป็นเด็กที่รักสุนัขมากเลยนะ ก็เลยเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งชื่ออีเจ้ามะลิ
มะลิ นั่นชื่อของมันเหรอฮะ
ที่จริงอะนะ หนูปุ้ยกับพี่ชายเขาก็ดูเป็นพี่น้องที่น่ารักดีนะ แต่โชคร้าย เกิดเรื่องน่าใจหายวันหนึ่งสองพี่น้องเนี่ยออกจากบ้านไปหาอะไรกินกัน
ปุ้ย
แล้วระหว่างที่เดินกันอยู่นะ ก็มีรถคันหนึ่งพลิกคว่ำหลายตลบเลยพ่อหนุ่ม
ปุ้ยนั่นแหละที่เป็นอะไร
รถนั่นน่ะกระแทกเข้ากับร่างของสองพี่น้องอย่างจังเลย คิดแล้วอดสะเทือนใจไม่ได้ ทั้งหนูปุ้ยแล้วก็พี่ชายเสียชีวิตแทบจะในทันที
ก็ จะให้ทักว่าอะไรอ่ะ เรายังไม่ได้รู้จักกันเลยนะ พี่เหรอ พี่ เพลงฮะ
สวยเจ้ามะลิคงสะเทือนใจที่เจ้านายมันหายไปมันไม่ยอมกินอะไรเลยสุดท้าย ก็น่าจะตรอมใจตายตายตามเจ้านายมันไป พูดแล้ว ก็คิดถึงเด็กสาวร่าเริงนั่นจัง สุดท้ายพ่อแม่ของหนูปุ้ยก็เลยประกาศขายบ้าน คงสะเทือนใจไม่อยากจะเก็บบ้านหลังนั้นไว้เออนี่พ่อหนุ่ม แล้วพ่อหนุ่มคิดว่าวิญญาณของหนูปุ้ยจะมารับเจ้ามะลิไปอยู่ด้วยกันไหม
แล้วสักวันหนึ่ง เราจะได้เจอกันใหม่นะปุ้ย
ไม่ว่าเธอจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่สนใจ รู้เพียงแต่ใจเธอควรเป็นของฉัน
พี่เพลงคะ อย่าได้ตกใจและเสียใจกับการจากไปอย่างกระทันหันของปุ้ยเลยนะคะ ที่พี่เพลงกับปุ้ย ได้พบและรู้จักกัน ปุ้ยคิดว่านี่คือสิ่งที่พิเศษที่สุดในชีวิตของปุ้ยเลยค่ะ พี่เพลงคะ ถึงจะเป็นเวลาอันแสนสั้น แต่ช่างสุขเหลือเกินค่ะ พี่เพลงพูดถูกค่ะ ปุ้ยรักสัตว์เลี้ยงมาก โดยเฉพาะเจ้ามะลิ ปุ้ยเลี้ยงมันมาตั้งแต่เกิด ปุ้ยถึงไม่สามารถไปไหนได้ เพราะเป็นห่วงมัน ขอบคุณพี่เพลงที่มองเห็นเจ้ามะลิ และซื้อปลอกคอให้มันนะคะ ปุ้ยจะได้พามันไปสักที พี่เพลง ได้ช่วยปลดปล่อยเจ้ามะลิให้เป็นอิสระแล้ว พร้อมกับช่วยให้ปุ้ย ได้หลุดจากห่วงที่มิอาจตัดขาดได้ ปุ้ยคิดว่า นี่เป็นวาสนาของเราสองคน ที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดกัน รู้สึกอบอุ่นเหลือเกินค่ะ แต่ถึงเวลา ที่เราต้องจากกันแล้วนะคะ พี่เพลงดูแลตัวเองด้วยนะคะ ชาตินี้ ปุ้ยจะรักพี่เพลง ไปจนชาติหน้าพบหน้าเลยค่ะ ขอให้เราได้พบกันอีกนะคะ รักพี่เพลงค่ะ
ความจริงที่เราต้องยอมรั บมัน ความจริงที่ฉันและเธอห่างกันเกินไป ด้วยเหตุและผลที่ถูกตัดสินโดยใครๆ เพราะวัยของเรามันต่างกัน คนอื่นอาจมองว่าฉันและเธอไม่ควรคู่ แต่ฉันไม่รู้เราต้องฟังใครเขาไปทำไม เราอาจต่างกัน ห่างกันแค่เพียงช่วงวัยก็แล้วไง ถ้าใจยังต้องการ ไม่ว่าเธอจะไกลแค่ไหน ไม่ว่าใครจะมองยังไง ไม่สนใจ รู้เพียงแต่ใจเธอควรเป็นของฉัน บทสุดท้ายจะเป็นยังไง ต้องแลกอะไรก็ตาม ฉันพร้อมจะทำ แค่เพียงให้ได้เธอ